ร่างกายของเราอ่ะ มันจะแบ่งเป็น3เฟสเนาะ เฟสร่างกายของเราคือเฟสปกติ ปกติหมายความว่าการจัดการน้ำตาลในเลือดของเราเรายังทำได้ดี เฟสถัดมาเขาเรียกว่าเฟสของภาวะดื้ออินซูลิน เฟสตรงเนี้ยจัดการน้ำตาลได้ไม่ค่อยดีแล้ว เฟสที่3คือเฟสเบาหวาน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราจะเลือกทานพวกหวานอันตรายถูกไหมหวานปลอดภัยไม่ต้องยุ่งแล้วถ้าหวานปลอมเลือกเลี่ยงไม่กินได้ก็ดีแต่มาดูในส่วนของหวานอันตรายคือไม่ว่าจะพวกผลไม้แป้งต่างๆพวกนี้ในกลุ่มของ3กลุ่มเนี้ยคนปกติภาวะดื้ออินซูลินแล้วก็กลุ่มของเป็นเบาหวานเนี่ยการกินของ3กลุ่มจะไม่เหมือนกันการดีไซน์ของ3กลุ่มจะไม่เหมือนกัน ความแตกต่างคืออะไร ความแตกต่างของ3กลุ่มนี้คือข้อแรกเลยนะกลุ่มคนปกติอ่ะเวลาเรากินพวกแป้งหรือน้ำตาลเนี่ยมันจะใช้ระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงในการ จัดเก็บ พวกน้ำตาล เข้าร่างกายของเราอ่ะได้เร็ว แต่ถ้าคนที่เป็นภาวะดื้ออินซูลินเนี่ยจะเก็บ ได้ช้าขึ้นความช้าอยู่ประมาณไหนบางทีประมาณ4ชั่วโมงหรือ5ชั่วโมงอยู่ที่ว่าเราดื้อมากดื้อน้อย